นะครับครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หลายท่านถามว่า อ่านกฝึกต่อมีบ้างไหมนะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวผมมาทำคลิปตัวนี้ครับ เจ้ากวนอู นะครับ ผมแบ่งทีมงานมาทีมงานไม่ค่อยมีเวลาได้ฝึกนะครับ ติดเฉลยประมาณสิบตัว นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่อ่าแบ่งมานะครับ นก คัดนะครับ นกสายภูเขาตัวนี้อายุกงร่วมๆสามปีนะครับ เจ้ากวนอูลงปีกเรียกทั้งวันแล้วครับ ตัวโน้นเจ้าอ่า มดงามครับผม กำลังไล่แดดไล่อะไรอยู่นะครับ แตกปีกแตกมดงามนะครับ นกต่อเก่ามาจากป่าโบสนะครับผม นะครับตัวโน้นนะครับกุกเดียวไอ้ตัวเจ้ากวนอูนี่ก็กุกเดียวครับ ตัวใหญ่นะครับผม มีคารมนะครับผม ท่านใดอยากได้นกฝึกต่ออายุดีๆนะครับลายสวยๆตัวใหญ่ๆนะครับ ใส่ป่าภูเขาทักมาสอบถามนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ได้เลยนะครับผม อ่านี่ครับลงปีกเรียกเรียกนก ผมคัดขึ้นกรงไว้นี่ครับ นกใหม่ ลงหลีกปีกเรียกเลยนะครับผม เป็นนกเสียงกลางปีนๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ชมลายใกล้ๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยว ดูตัวนี้ก่อนเจ้ากวนอูก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับลายงามๆนะครับ ดิ้นหน่อยแปลกหน้าอยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าจวดนะครับผม ดูครับลายสนับปีกนะครับ แน่นตึ๊บนะครับ ลายสวยนะครับ เจ้าของไม่ค่อยมีเวลาฝึกท่านใดอยากได้เอาไปลากนะครับผมโทรมานะครับ อ่า ตัวนี้เจ้ากวนอูนะครับผมเสียงกลางลงปีกเรียกแล้วนะครับ กุกเดียวนะครับ เจ้ากวนอูนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกตัวครับนกต่อเก่าเจ้ามดงามนะครับเจ้ามดงามดูครับ แตกกระทั่งหน้าอกนะครับหน้าอกยังเป็นขนแตกเลยนะครับผม ให้ชมนี่ครับเจ้ามดงามปีกแตกมดงามนะครับ นี่ครับแทบทุกเส้นนะครับผม เดี๋ยวผมยกลงมาให้ดูใกล้ๆดีกว่า อ่านะครับดูครับผม ขนหน้าอกก็แตกนะครับไม่เรียบเหมือนนก ปกติทั่วไปนะครับสังเกตดูนะครับ มันจะฟูนะครับดูลายคงลายคอนะครับแตกหมดนะครับผม เนี่ยครับดูอกครับดูอกดูอกนี่ดูฝั่งนี้นะครับ ไฮไลท์เลยใครอยากได้เอาเอาไปฟิตไล่เอาสักหน่อยนะครับนกยังไม่สมบูรณ์เต็มที่เรื่องระบบภายในนะครับ ผมเพิ่งเอามาไล่ดูครับมันกินดินดำนะครับกำลัง ถ่ายระบบภายในอยู่แต่ก็ถือว่าจวดอยู่นะครับ กุกเดียวเสียงกลางนะครับตัวนี้จวดนะครับผม เอาไปลากสักหน่อยก็ขึ้นฟอร์มแล้วครับตัวนี้นกหมานนะครับตัวนี้ ดูครับสนับปีกแตกงามแทบทุกเส้นนะครับ ดูหน้าอกครับหยองฟูนะครับ นะครับไม่เรียบเหมือนนกทั่วไปนะครับดูครับ แตกทุกเส้นนะครับดูครับ หรือว่าหายากนะครับนกแบบนี้ ไม่นานๆเจอครับผมก็เพิ่งเจอนี่แหละ นะครับ เนี่ยครับสวยๆเลยนะครับผมนกต่อเก่านะครับตัวนี้ เจ้าของก็เลิกต่อนานละนะครับนกอายุสี่ปีกว่านะครับติดเฉลยมานับเป็นร้อยนะครับตัวนี้ แต่เรื่องอาหารการกินไม่ค่อยสมบูรณ์มาอยู่กับผมเพิ่งจะเริ่มบำรุงนะครับแต่ก็จวดแล้วนะครับผม เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตามมาก็จะ drop ๆบ้างนะครับตอนนี้ก็เริ่มจวดละขันทั้งวันแล้วครับผม เนี่ยครับอ่ะใครอยากได้ไปบำรุงแล้วก็ฟิตต่อนะครับตัวนี้เจ้ามดง่ามครับของป่าโบ๊ทนะครับ สวยนะครับดูขนหน้าอกครับแตกนะครับ ท่านใดสนใจนะครับโทรมาถามได้เลยนะครับดู แข้งก็แตกดีนะครับแต่ไม่ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดดีว่าแตกสุดหรือเปล่า นะครับ เนี่ยครับ ท่านใดสนใจโทรมานะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม อ่า ตัวหนึ่งนกฝึกต่อดาวรุ่งติดเฉลยมาประมาณสิบกว่าตัวตัวนี้นกต่อเก่าเจ้ามดง่ามนะครับตัวนั้นเจ้ากวนอูนะครับอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ